เพื่อที่จะรอเข้าท่าเรือคลองเตย ซึ่งถนนทางรถไฟสายเก่าที่ผมบอกว่าเขาจะเปิดให้ให้รถเข้าหรือวิ่งได้ในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
เอา ติดไหม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เมื่อกี้เราก็วิ่งมาในทาง อ่าถนนบางนาตราดขาเข้านะครับ แล้วก็ตอนนี้รถบรรทุกทุกคันก็ต้องออกเส้นขนานตรงนี้เพื่อที่จะมาติดอยู่ตรงแยกบางนาเพื่อที่จะวิ่งเข้าสรรพวุธแล้วก็เข้าอ่าทางรถไฟสายเก่า แล้วก็ถ้าใครเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกทางสำโรงปู่เจ้า ตามท่าที่จะไปกันก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกท่า ที ซี ที ท่า ไทย ที ไอ ซี ที สหไทย บี พี ที อะไรทางโน้นนะครับ ส่วนถ้าใครเลี้ยวขวา ก็จะเข้าทางอ่าเข้าทางรถไฟสายเก่าใช่ไหมก็จะเข้าท่าเรือคลองเตยนะครับ ก็จะวันนี้มาพูดคุยกันในเรื่องของทางรถไฟสายเก่าทำไมรถบรรทุกถึงทุ่มหนึ่งรถบรรทุกถึงเยอะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ยังไม่ทุ่มดีเลยนะหกโมงกว่าๆนะครับ เราก็นึกว่าเรามารีวิวเนี่ยคันแรกแล้วไม่ใช่นะพี่ๆก็มาก่อนกันหลายคันเลยทุกคันนะอันนี้อาจจะหลายเลนอาจจะอยู่ขวาหน่อยอย่าตกใจนะเพื่อนเพราะเราเพิ่งเบี่ยงออกมายังเปลี่ยนเลนลำเปลี่ยนเลนลำบากก็จะไปตามเขาไปก่อนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการวิ่งเข้าท่าแยกบางนาสรรพวุธแล้วก็ไปถึงแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทางรถไฟสายเก่าที่จะไปออกทางสมุทรปราการหรือจะเลี้ยวขวาไปทางคลองเตยเดี๋ยวมาพูดคุยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแยกบางนานะครับ เป็นแยก เป็นแยกที่วุ่นวายมากเลยเพื่อนเพราะอะไรรู้ป่ะ อ่าเราวิ่งเส้นคู่ขนานบางนาตราดมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณห้าเลน <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าเลนหรือหกเลนก็ไม่รู้แหละแล้วก็พอเลยแยกบางนามาแล้วก็มา มาโฮมมาจมมาอ้วมมาจุ่มมารวมกันอยู่ตรงเนี้ยเขาเอิ่นวางไหนวะ มาห่วมมาจุ่มมารวมเออ มารวมกันอยู่ตรงนี้จากเป็น อ่าดูเหมือนจะเป็นสามเลนใช่ไหม แต่จริงๆมันจะวิ่งได้แค่สองเลนเนี่ยมันก็จะทำให้แบบโอ้โหเกิดอุบัติเหตุ เบียดกันบ่อยนะตรงนี้นะนะครับสุดท้ายก็จะจะมีพวก อ่ารถที่จอดหน้าตลาดนะครับพวกนี้ก็จะเหลืออยู่สองเลนแล้ววิ่งได้ทั้งหมดสามเลนคือเหมือนว่าว่าเหมือนว่ามาเยอะๆแล้วก็มารวมกันนะนะเหลืออยู่เลนบ่หลายนะก็จะ อ่าวุ่นวายกันนิดนึงนะครับก็ติด อ ระยะเวลาในการติดไฟแดงก็ค่อนข้างนานนะเพราะว่ามันเป็นสี่แยกบางนาตราดรถเยอะเนาะก็จะรถบรรทุกก็จะเริ่มขยับตัวกันเข้ามาก็ในเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งแบบนี้นะครับเพราะว่าทาง รถไฟสายเก่าหรือที่เราจะเลี้ยวขวาตรงแยกอาสพุทธเนี่ย เขาจะเปิดเขาจะมีไม้กั้นไว้ช่วงช่วงวันเวช่วงเย็นไม่ให้รถเข้าใช่ไหมสักทุ่มหนึ่งเขาก็จะเอาไม้กั้นออกนะครับแล้วหลายๆคันก็จะถ้าใครมาก่อนเวลาเขาก็ชิดขวานะครับ
เหยียบคันเร่งป้าไฟนะคะ
ชิดขวารอเลี้ยวขวาเลยนะ
คันเร่งป้าไฟนะคะ
ใครที่มาช้าๆอย่างเรานี่มาก็น่าจะมีแถวเลยแหละรอเลี้ยวขวานะครับหรือถ้าใครมามีอ่าเวลาที่มันพอดีก็ทุ่มหนึ่งก็เลี้ยวขวาเลยได้เลยนะครับโอ้อยู่เลนนี่แหละนะเดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ก็จะถึงตรงแยก การไฟฟ้าหรือแยกกุดแล้วนะครับข้างหน้าของเราเนี่ยขวามือก็จะเป็นสำนักเขต บางนาสำนักงานเขตการไฟฟ้าบางนานะครับหรือสำนักงานเขตบางนารวมอยู่ติดกันนะ อ่าผมพูดผิดสำนักงานเขตบางนาเออนะครับตรงแยกนะครับอ่าข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นถนนทางรถไฟสายเก่าเส้นที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นเส้นสรรพวุธนะครับส่วนที่ใครจะไปปู่เจ้าไป สมุทรปราการหรืออะไรพวกเนี้ยเขาจะก็จะไปหลังอิมนะฮะเขาก็จะเลาะซ้ายหรือเลี้ยวซ้ายไปส่วนรถเทรลเลอร์ก็จะอยู่กลางเพื่อที่จะตีวงเข้าซ้ายส่วนเราเลาะเลี้ยวขวาเราก็จะต่อแถวกันอยู่แบบนี้เลยนะครับว่าเขาเปิดทางเข้าหรือยังนะครับตอนนี้ผมดูแล้วมันทุ่มหนึ่งแล้วน่าจะเปิดทางเข้าแล้วนะครับหรือหรือรอหรือรอหรือเป็นชุดแรก นี่ทุ่มหนึ่งพอดีนะครับเรามาเนี่ยถึงน่าจะเป็นจะบอกว่าคันแรกก็ยังไม่ใช่มีพี่พี่เขามาต่อแถวรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าเราสี่ห้าคันแล้วก็รถเล็กอย่างที่ผมบอกนะครับทางรถไฟสายเก่าเขาจะปิดไม่ให้เลี้ยวนะครับรอเปิดให้เลี้ยวตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อ่าสี่โมงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยเขาจะให้แต่รถออกมาทั้งสองเลนเพราะตรงนั้นมันจะเป็นสวนทางกันแล้วรถที่จะรอเข้าด้านในนะครับก็ต้องรอจังหวะให้ได้ให้ดีแล้วก็เข้ามาแบบนี้ประมาณทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยก็มารอเลี้ยวเข้าผมดูแล้วน่าจะเป็นล็อตแรกเลยนะที่จะเลี้ยวเข้าเนี่ยเพราะว่าเขาจะเปิดให้เข้าทุ่มหนึ่งก็จะมีพี่พี่ตำรวจจราจรเขาเอาอ่าที่กั้นเหล็กมากั้นไว้นะครับแล้วพอถึงเวลาเขาก็จะมายกที่กั้นเหล็กออกแล้วก็รอเลี้ยวเข้าแบบนี้เลย โอ้โหล้นแถวเลยนะครับตีขึ้นมาเลนสองเพิ่มขึ้นมานะครับจริงๆตรงนี้เราอยู่เลนอ่าสองเลนขวาแล้วนะมีพี่เขาตีขึ้นมาเลนสาม นะครับนี่จะรอเลี้ยวกันนะครับตรงนี้ก็จะแย่งซีนกันนิดนึงนะครับ รถใหญ่ส่วนมากก็จะอยู่เลนนี้แหละขวาสุดก็จะเป็นรถเล็กนะ นี่ก็จะแย่งซีนกันหน่อยนะครับแย่งกันดีๆเด้อเบียดกระโจกกระแตกนะครับอ่าทางขวาเนี่ยรอเลี้ยวขวาหมดนะเนี่ยทาง ทางซ้ายมือเนี่ยเชื่อผมดิ <laughs> รอ รอเลี้ยวขวาหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะวุ่นวายแบบนี้สำหรับใครรถเล็กก็มาด้วยความระมัดระวังเลยกันแล้วกันนะครับรถบรรทุกรอเลี้ยวขวานะพวกเรารอนี่ไม้กั้นรอเขาจะเอาไม้กั้นออกประมาณทุ่มหนึ่งก็จะดันดันกันเข้ามาแบบนี้นะครับทางซ้ายก็จะดันเข้าแบบโน้นทางขวาก็จะดันเข้าแบบนี้นะพี่ๆเขาก็ตีวงซ้ายขึ้นมาแบบนี้ก็มาปาดแบบนี้เราก็ต้องชะลอนะครับมุดเข้าไปหน้าเละนะครับเอ้าไฟเหลืองแล้วบันเทิงแล้วเนี่ย มีตามหลังมาอีกคันนึงนะเพื่อนๆให้ผมไปก่อนผมคาไฟเหลืองแล้ว มีมีตามมาอีกคันหนึ่งนะเพื่อนๆโอ้โหมอเตอร์ไซค์ก็จะดันแล้วเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่มอเตอร์ไซค์ก็วุ่นวาย นี่นะครับก็คือนะครับเป็นทางรถไฟสายเก่าที่จะเข้าท่าเรือคลองเตยนะครับเขาจะให้อ่ารถเดินทางเดียวเนี่ยช่วงเวลาที่ผมบอกก็คือช่วงเช้านะครับช่วงเช้าจะเป็นรถเข้าสองเลนเลยตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเป็นช่วงเย็นนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับก็จะเป็นรถออกสองเลนนะครับระบายรถออกนะครับจากโซนในท่าเรือออกมานะครับแล้วก็รถบรรทุกก็รอวิ่งเข้าได้ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อ่าสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มอีกรอบนึงนะครับช่วงเช้านะครับก็จะเป็นรถเข้านะครับอ่าแล้วติดเวลานะเพื่อนๆไอ้ช่วงเช้าเนี่ยรถบรรทุกอย่าอย่ามาเข้านะครับอ่าเขาให้เข้าสองสองเลนนี่คือรถเล็กนะไม่ใช่รถบรรทุกนะครับแล้วก็ถ้าใครมาก็ต้องมาก่อนหกโมงเช้านะครับถ้าจะเข้านะครับหรือถ้าจะรอก็นู่นเก้าโมงหลังเก้าโมงนะครับ อ่าตอนเช้านะหกโมงเช้าถึงเก้าโมงก็จะปล่อยรถวิ่งเข้าสองเลนนะครับตรงนี้นะครับส่วนถ้าเป็นช่วงที่อ่าเย็นนะครับสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มก็จะปล่อยรถออกสองเลนนะครับเราก็ต้องรอที่จะวิ่งเข้าแบบนี้ก็ต้องรอให้มันถึงหนึ่งทุ่มพี่ๆตำรวจเขาก็จะเอาไม้กั้นออกแล้วเราก็จะวิ่งเข้าแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็ช่วงดันกันช่วงเปลี่ยนเลนกันอย่างนี้รถก็จะติดนะครับมอเตอร์ไซค์ก็เยอะรถเล็กก็เยอะนะครับรถก็ค่อนข้างติดนะทางรถไฟสายเก่าแล้วก็ไอ้เรื่องจอดรถนี้ไม่ต้องไปพูดถึงห้ามจอดตลอดแนวนะยกเว้นรถเสียนะครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนี่คือทางรถไฟสายเก่าทางที่รถบรรทุกหรือรถสายตู้อย่างผมนี่วิ่งเข้าในท่าเรือคลองเตยในช่วงเย็นแบบนี้ถ้าใครด่วนนะครับเขาก็จะเลือกใช้เส้นทางนี้นะครับส่วนถ้าเป็นอีกโซนอื่นก็ต้องรอสามทุ่มโซนที่จะเข้าได้เร็วที่สุดก็คือทางรถไฟสายเก่าก็คือปล่อยรถวิ่งเข้าหนึ่งทุ่มตรงแบบนี้ สุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับเพื่อประโยชน์นะ หยับเมน
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ มากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ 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 เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปลองหาแดงเราบักคนตัวทั้งอายผู้ใครสีตาบอดปวดบ้าเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ